กอบขี่ม้ากอบกอบอ้าวขี่ม้ากอบกอบขี่ม้ากอบกอบ ขี่ม้า จะไปไหน
เฮ้ยเฟกด้วย เรียกเฟกเรียกเฟกเฟกจ๋าเฟกเรียกเฟกนะ
<laughs> เด็กทำหน้า <laughs> เออชื่อหอมชื่นใจเฟก
นั่นแหละ เหมือนปาก ซื้อกับอันนี้เลย วิดีโอเนี่ย ไม่มีคนพลาด ครับ ครับ